ใครจะช่วยน้องแกะลงเขาได้บ้างมาลุ้นกัน
เฮ้ยช่วยแกะเหรอ
เอ้ย มามา
ยังไง
เรา
เอ้ยได้แล้วได้แล้วก่อน
สิวๆปะสิวๆปะ
เรามันเป็นผู้ชอบช่วยเหลืออยู่แล้ว
ทรงดีว่ะ
เอ้ยก้อนดีเอ้ย
ทรงดี
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมัน
ไอ้แก่ตัวนี้มันจะมันจะขึ้นไปทำไมเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่นะ
เออ อู้อู้
เอ้ยไม่ได้
อู้เฮ้ย โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ติดติดติด
ปึ๊บโอ้
เอ้ยมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
สงสัยน้องแก่ตัวนี้ไม่ได้ลงจากเขาแล้วแหละ เอ้ย
เอ้ย ไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอ้ยเอา
เอ้ ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไง
มันอยู่ที่อันสุดท้ายนี่แหละ
มีใครได้เลยโดมันต้องมันต้องงี้
อ่าไม่เกอร์
เออ
มันต้องงี้
เฮ้ย
เอ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย
มันต้องงี้
เอ้
เฮ้ย
มันต้องงี้มันต้อง
ย
เฮ้ยเบ
งี้
เอ้ยเอ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เกอร์ได้ปะเนี่ย เฮ้ย
อ้า